สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผมนายเคียมจากช่อง เคียมนะครับโอเค <laughs> เปิดคลิปแบบปกติไม่ได้เลยวันนี้ก็อยู่กับแขกคนพิเศษของเรานะครับซึ่งเป็นคนที่เก่าแก่มากก็คืออาจารย์ผมนั่นเอง สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับโอเคกดเริ่มเลย
โอเคนะ
จริงๆจริงๆแล้วเราเล่นมานอกรอบมาก่อนแล้วครับสามตาที่แล้วซึ่งชนะติดต่อใช่ไหมครับ อาจารย์
อะไร
ทำไมพูดโอ้เคฟช่างมาเถอะ <laughs> ช่างมาเถอะ ผมเล่นสับแล้วเอ้ย
อะไรวะไม่อกี้เสียงหายไง
เอ้ยแล้วใคร ใครใคร
เอ้ย
อาจารย์ต้องป่าแล้วล่ะ อาจารย์ต้องเล่นป่าแล้ว อ่ะผมให้จารย์นะผมเห็นจารย์เห็นใจจารย์มาก เดี๋ยวผมเล่นซับนะเดี๋ยวผมเล่นตัวถึกๆเลย เฮ้ยแล้ว กะว่าจะเล่นแก๊สแม่งเลย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ดูก่อนว่าทีมนั้นเล่นอะไร
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
กิลเดอร์วะ อืม มีนาดีไหมวะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ได้อยู่แหละ
มึงว่าเรียนป่าวะ
เราเล่นป่าเหรอฮานะเฮ้ยแครี่ขาตายอ่ะมันก็ไม่ตายขนาดนั้นหรอกแต่มันก็ได้แหละเฮ้ย รับตัวรับหมดเลยนี่หว่า อาจารย์ เฮ้ยเราเน้นตัวล็อกว่ะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เฮ้ย
เราเน้นล็อก
เนี่ย
ตอนนี้เราเน้นล็อกว่ะ
ชี้อ่ะ
ตึงตึงตึง จริงแจ๋ว
ชี้อ่ะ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 
อาวีนี้มันเปิดมากี่ปีแล้วอาจารย์
เพจมันยังเล่นได้อยู่ปะวะกูไม่รู้ว่ามันเดิมอะไร
ก็ถ้าจะเล่นก็เล่น
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก เหลืออีก10 วินาที
มีหน้าก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
คุณกำลังตีป้อมหลอนๆกับ Rov
มา เฮ้ย มาสามตัวกลางเลยว่ะจาน
ไม่ไหวถอยนะ
เดี๋ยวก่อน มันคือบนสามอาจารย์ระวัง
ขึ้นไปบนหมดเลย มันมีเกาะกลุ่ม
เฮ้ย มันเล่นก่อวะ
นี่มาแล้วไอ้น้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ตายไหมไม่ตายตายวะ
ชีเราตายหมดเลยโอ้
อืม
my god
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ได้แล้ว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 
เรียนไปอยู่เนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ยโอ้
มันฟิกเลยเหรอ
เมื่อกี้มันฟิกเหรอ
มันฟิกเลยเหรอ เอาจริงจัง
เหี้ย
มันคงรู้ชะตากรรมตัวเองใช่ไหม
An ally has been defeated. ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
มันรู้ว่าเนี่ยมันปล่อยอย่างงี้สุดชีวิตเลยอะไอ้เหี้ย
ป้อมเลน Dark ของเรา
เฮ้ยเฮ้ย กูหนีก่อน แม่งเล่นกู
โอ้ยโอ้ยมาเยอะจังอะ เฮ้ยปล่อยให้กู skill ก่อนดี จ้ามันมากันห้าตัวเลย ฮัลโหล ไม่ก่อกู
โอ้ยเหี้ยกูไม่ไปแล้วไอ้สัตว์
มันก่อจานแต่เลือดลงหลายตัวอยู่นะ
มันจังหวะเข้ายากแท้ อย่าเข้า
ไม่ได้เข้า
อย่าเข้า
แต่แม่งบุกไอ้เหี้ย
An enemy has been defeated.
เครื่องกูกระตุกเลยไอ้เหี้ย
กันละวิวกันไว้มันเกิดนะ
ไม่ต้องมาอีดอกช้า ขี่มาแล้วไอ้น้อง เอ้าทำไมมันติดหินอะตลก เฮ้ย โอ้ยแม่งเล่นหนักเลย
ถอย แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอ้า
Been defeated.
โอ้โหเฮ้ย
An enemy has been defeated.
สวยจัง
Been defeated.
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วมันตายได้ไงวะ จานเอาป้อมบนให้หน่อยดิ
ป้อมเลนกลางของเรา
จานป้อมบนหน่อย
เดี๋ยวรีบมันอยู่ไหนไปโซนไปโซน ไปดูเช็คพุ่มเออ เข้ม ไอสัตว์ ไอ้เหี้ย
ถอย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  กันอยู่กันอยู่ ฮ่าฮ่าไอ้พวกโง่
เอา
สวย ได้ป้อมยาวเลยเนี่ย ลาวิว ลูก อ่า บ๊ายบาย เอ้า แต่ไม่ถอยกันนะ อย่างนี้ หิวหิวหิวเกิน หิวเกินไป
กำลังไป เลนดักระวังด้วย
ออกตาครับ
แต่มันก็ถ้าเอาฮิวมันก็ดีกว่าไหมอะ ช่างมันเถอะ
ไปเจอลิงละมั้ง
เออมันคงกลัวลิงอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี เคลียร์ครีปเลนมังกร ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คือ ขอบคุณที่มา ถึงจะมาช้าไปหน่อย สวยจาน เหมือนรู้จังหวะกัน
เออ
หิวเลือดหิวเลือดให้หิวเลือดให้ เอากูลืมไปว่ากูไม่ได้หิวไอ้สัตว์เอ้ย
หิวเลือดเหี้ย
ลืมเลย
มันจะก่อไว้จัด
ลืมว่าออกตาเลย
เหี้ย
แล้วก่อนจานผมจะคิดถึงจานตลอดไป
ไม่น่าเลยกู หนักมาก
ผมลืมแต่
ถึงฝนตก
หลังจากที่ผมออกตากูก็ลืมเลย
Your team has destroyed a tower.
ไม่ไหววะถอยแล้วนะ เออถ้ามันมีฮิวเลือดมันก็จะดีไงแต่ว่าช่างมันเถอะถ้ามันอยากได้ตาก็เอาตาไปเถอะ มันรู้สึกว่าฮิวเลือดดีที่สุดแล้วนะ แต่ก็นั่นแหละทำอะไรไม่ได้เห็นไหมเนี่ยผมจับซับแล้วนี่อัตราชนะเราสูงมากเลยนะอาจารย์ ไม่ตายวะ ดึงดิไม่ดึงอ่ะ เล่นอะไรเนี่ย
ถูกส่งออกไปแล้ว
โอเมนทำไมโอเมนไม่เข้าได้นะเว้ยเมื่อกี้โอ้ย อยากเอาฮิวอ่ะ
เคลียร์เลนก่อน
อยากเอาฮิวเนี่ยอยากใช้ฮิวมากกว่า เปิดตามให้ไม่มีประโยชน์อะไรเลย สำหรับเรา ผมก็เปิดลิงก์ได้นะ
ถ้ามึงเจอลิงมึงแค่แบบตีใส่ก็โดนแล้ว
อะไรนะ
มึงแค่ถ้ามึง ดูถ้ามึงดูลิงได้มันก็ไม่ต้องออกเปิดตาก็ได้เออ
ใช่แต่ลีน่าอยากต้องการไง
คนเดียวเองมึงมันไม่ใช่คนออกซะหน่อยมึงอะเป็นคนออก <laughs> แล้วมึงเปลี่ยนตอนไหนก็ได้
เอาดิ สวยนี่เห็นไหมเราก็เอาได้นี่ ถ้า สวย สวยเฮ้ยจานรับผมไหมอ่ะ
มึงจะเอาคิวไปเพื่ออะไร
เออว่าซับที่หว่าลืม คือเปิดตาแทบไม่มีประโยชน์อะไรกับกูเลยตอนนี้
มองอะไรมาตีนะเว้ย
โอ้ย
คุยอะไรของมึง
ไปละไป เอาจริงถ้าแบบ คือถ้าเอาฮิวมาแล้วเพราะว่าลิงอยู่ใกล้ตัวเราใช่ปะ พี่ก็สามารถเอ้ยผมก็สามารถแบบเออใช้อันติล็อกลิงได้เก็ตปะ จาน
มา
ผมกำลังจะบอกว่าเออถ้าแบบลิงมัน
ไปโซนไปโซนไปโซนไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องช่วย สวย
ไปไป สวย รุ่นนี้เอาสุด
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นี่ไงเห็นว่าผมซับดีไหมจาน
มั้ง
จานนี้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 
มั้ง เออสวยสวยสวยอยู่
เดี๋ยวกูจะไปทำงานแล้วนะ
เออ
สวย สวยจัดไปไปชนะชนะไอ้เหี้ย
บ้านแล้วก็ล้างจานให้กูก็พอ
ได้
มาทำความสะอาดที่เหลือ
ผมบอกแล้วเห็นไหมจานเห็นช็อตเมื่อกี้ไหม
ชอบตกตายไอ้เหี้ย
ช็อตตกตาแบบเอ้ยถอยดีกว่าถอยดีกว่าเอ๊ะเองอาเจตัวเองยกกับอติซัด ผมบอกแล้ว เป็นไงเป็นไงตึงวะ
ตึงก็เลย
เห็นไหมบอกแล้วว่าถ้าเกิดผมจับซับอะอัตราชนะเราสูงไงแต่ถ้าเกิดจับเลนอื่นอะอัตราชนะเราต่ำทันที
มึงอย่าเรียกตัวอื่นอีกมึงจะต้องเรียกซับตลอดชีวิต
ผมโนผมอยากเล่นตรงไหนบ้างผมอยากเล่นแครี่ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมตาแรกๆที่เราเล่นกันอะทำไมมันถึงมีสลิม
จะไปเจอผูกพัน ประทับใจทุกวัน
เริ่มเลยเริ่มเลย